สวัสดีครับ ชาว MG Extender นะครับ อย่างที่มีเคสว่ามานะครับว่าฝาครอบเครื่องทำให้เกิดอะไรนะครับสมมุติอันนี้เป็นฝาครอบเครื่องนะครับ มันจะมีรูเว้าตรงนี้เสร็จ จะมีหมุดยึดทั้งหมด 4 จุดนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็บนโบอีก 1 จุดนะฮะ ตัวนี้เขาจะเว้าให้สมมุติว่าเป็นสีดำนะครับ ผมได้ถอดออกแล้ว มันอันตรายคือตรงที่ว่าถ้าน็อตมันหลุดตรงนี้ปุ๊บครับฝาครอบเครื่องมันจะกระแทกท่อน้ำตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นท่อน้ำนะครับ มันทำให้เกิดการรั่วซึมได้ จุดที่รั่วซึมก็คือส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนที่บอบบางของ MG Extender มากๆเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านระวังคือถ้าท่านมีฝาครอบเครื่องอยู่ และคิดว่ามันไม่แน่นน่ะให้ถอดออกเลยนะครับ มันช่วยได้อย่างเดียวครับความสวยงามนะครับ เสียงก็ไม่ได้ช่วยได้สั่นด้วย นี่ผมถอดออกมาเป็นเวลาเกือบ 3 ปีและ2 ปีกว่านะฮะไม่ถึง 3 ปี ตัวนี้อันตรายครับผมเลยทาสีแดงไว้ แต่ตอนนี้สีแดงผมเริ่มลอกแล้วเพราะทามานานแล้ว เพราะจุดนี้เป็นจุดบอบบางนะครับ ถ้าจุดนี้รั่วนะครับ น้ำแห้งนะครับ เครื่อง heat overhaul ใหม่นะครับ ขอเตือนด้วยความหวังดีครับ ขอบคุณมากครับ